สวัสดีค่ะ อาจารย์อ้อมนะคะ พบกับบัญชีตั๋วเงินนะคะ บัญชีตั๋วเงิน วันนี้นะคะเรามาเรียนเรื่องหน่วยที่หกนะคะ การปรับปรุงดอกเบี้ยตั๋วเงินนะคะ ซึ่งในการปรับปรุงดอกเบี้ยตั๋วเงินนี้นะคะ มีมากมายนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับการปรับปรุงดอกเบี้ยตั๋วเงินนะคะ วัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้เกิดรายได้และค่าใช้จ่ายที่แท้จริงนะคะ ต้องการให้เกิดรายได้และค่าใช้จ่ายที่แท้จริง เพราะฉะนั้นแล้วจึงมีการปรับปรุงบัญชีให้เกิดความถูกต้องตามความเป็นจริงนะคะ ซึ่งรายการปรับปรุงนี้นะคะ แบ่งออกเป็นสองลักษณะก็คือ ลักษณะที่หนึ่งก็คือรายการปรับปรุงที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของนะคะ หรือนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าปรับปรุงหมวดหนึ่งถึงหมวดสามนะคะ ปรับปรุงหมวดหนึ่งถึงหมวดสามนั่นเองนะคะ ส่วนรายการที่สองนะคะคือรายการปรับปรุงที่เกี่ยวข้องกับรายได้และค่าใช้จ่าย หรือเรียกสั้นๆว่าหมวดสี่กับหมวดห้านะคะ ทีนี้ในส่วนของการปรับปรุงสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของ มันจะไปเกี่ยวข้องกับการแสดงงบดุลนะคะ หรืองบแสดงฐานะทางการเงินนะคะ ซึ่งจะทำให้งบดุลหรืองบแสดงฐานะทางการเงินนะคะ มียอดสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของที่ถูกต้องนะ ในส่วนของรายการที่สองนะคะ เป็นรายการปรับปรุงรายได้และค่าใช้จ่าย มันจะเกี่ยวข้องกับเกณฑ์คงค้างภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ actual basic นะคะ เกณฑ์ที่กิจการจะต้องได้รับจากงวดบัญชีนะคะ ซึ่งในเกณฑ์คงค้างนี้นะคะ เป็นรายการที่เกิดขึ้นแล้ว แต่เราอาจจะยังไม่ได้รับเงินหรือรับเงินก็ตาม เราจะนำมาบันทึกบัญชีให้ถูกต้องนะคะสำหรับการปรับปรุงดอกเบี้ยนะคะ ก็คือจะปรับปรุงจากรายการที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริงนะคะ รายการดอกเบี้ยค้างจ่าย รายการดอกเบี้ยค้างจ่าย เป็นดอกเบี้ยที่เกิดจากกิจการออกตั๋วแลกเงินหรือตั๋วสัญญาใช้เงินนะคะ ซึ่งเป็นชนิดที่มีดอกเบี้ย เราก็เลยจะต้องมาปรับปรุงกันนะคะ ทีนี้อาจจะเป็นการออกตั๋วสัญญาใช้เงินกู้ หรือเพื่อชำระหนี้ก็ได้นะคะ เหมือนกันเลย ทีนี้ตัวอย่างนะคะ วันนี้จะมีหนึ่งตัวอย่างให้ดูนะคะ เกี่ยวกับดอกเบี้ยจ่ายนะคะ สมมุติว่าเราออกตั๋ววันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสาม แล้วตั๋วไปสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดมีนาตรงนี้นะคะ สามสิบเอ็ดมีนาสองห้าหกสี่ กำหนดดอกเบี้ยนะคะร้อยละห้าต่อปีนะคะต่อปีนะต่อปีนะคะเงินต้น หนึ่งหมื่น บาทจากหนึ่งธันวาจนถึงสามสิบเอ็ดมีนานะคะสี่เดือนนับง่ายๆนะคะธันวามกรากุมภามีนาทั้งหมดสี่เดือนนะคะแต่อัตราดอกเบี้ยเป็นอัตราต่อปีนะคะ ทีนี้นะคะวันที่หนึ่งธันวาถึงวันที่สามสิบเอ็ด มันเป็นรายการที่เกิดขึ้นแล้วคือมันมีดอกเบี้ยค้างจ่ายเกิดขึ้นแล้วนะคะมีดอกเบี้ยค้างจ่ายเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับปรุงให้รู้ว่ามีดอกเบี้ยค้างจ่ายเท่าไหร่ นะคะแล้วก็ดอกเบี้ยที่เราจะต้องจ่ายจริงๆเป็นค่าใช้จ่ายในปีหกสามเท่าไหร่เพราะว่าตัวนี้มันข้ามปีนะคะเป็นปีปัจจุบันและปีหกสี่นะคะ อ่ะต่อนะคะวันที่ออกตั๋วหนึ่งธันวาสิ้นสุดสามสิบเอ็ดมีนาเราจะคำนวณยังไงนะคะเราจะคำนวณดอกเบี้ยยังไงยอดเงินต้น หนึ่งหมื่น บาทคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือดอกเบี้ยต่อปีแต่เราจะทำให้เป็นเดือนเราก็เอาสี่มาคูณใช่ไหมคะปีหนึ่งมีสิบสองเดือนแล้วก็ไปหารสิบสองแค่นี้ง่ายๆเลยนะคะแสดงว่าหนึ่งธันวาถึงสามสิบเอ็ดมีนามีดอกเบี้ยสี่เดือนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ตัวนี้เป็นดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายภายในวันที่สามสิบเอ็ดมีนานะคะ ทีนี้นะคะเมื่อเกิด ดอกเบี้ยขึ้น จะเกิดเมื่อไหร่นะคะ คือเราปรับปรุงณวันสิ้นงวดคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาเราจะต้องปรับปรุงว่าดอกเบี้ยของเดือนธันวาจริงๆแล้วมันมีเท่าไหร่นะคะเราก็เอามาคำนวณโดยบันทึกบัญชีนะคะแต่ก่อนบันทึกบัญชีเราต้องคำนวณก่อนนะคะเงินต้น หนึ่งหมื่น บาทเหมือนเดิมเลยคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็นอัตราต่อปีนะคะทีนี้เราต้องการคำนวณวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาก็รวมระยะเวลาเป็นจำนวนเดือนคือหนึ่งเดือนนะคะเราก็เอาหนึ่งมาคูณหารด้วยสิบสองแสดงว่าดอกเบี้ยค้างจ่ายคือเท่าไหร่คะ สี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ใช่ไหมคะดอกเบี้ยค้างจ่ายคือ สี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด อันนี้เราได้แล้วนะคะดอกเบี้ยค้างจ่ายของปี ทีนี้พอเราได้ดอกเบี้ยค้างจ่ายของปีแล้วเราก็มาบันทึกบัญชีกันนะคะในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาเราจะมาบันทึกบัญชีนะคะตามที่คำนวณเมื่อกี้นี้เลยวิธีการบันทึกบัญชีดอกเบี้ยค้างจ่าย เราก็เดบิตสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วคือค่าใช้จ่ายของปีหกสาม หนึ่งเดือนดอกเบี้ยจ่ายหนึ่งเดือนนะคะก็คือ สี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด นะคะอันนี้ในหนังสือไม่มีตัวอย่างการบันทึกบัญชีนะคะ อ่าแล้วเราก็เครดิตดอกเบี้ยค้างจ่ายเพราะว่าอะไร เรายังไม่ได้จ่ายเราก็เลยเครดิตดอกเบี้ยค้างจ่ายนะคะ ยอดเท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ที่เราคำนวณได้นะคะ อันนี้นะคะดอกเบี้ยจ่ายมันจะไปโชว์ในงบกำไรขาดทุนเป็นค่าใช้จ่ายของเรา คู่กับดอกเบี้ยค้างจ่ายจะไปโชว์ในงบดุลหรืองบแสดงฐานะทางการเงินเป็นหนี้สินของเรานะคะพอวันที่หนึ่งมกราเราไม่ต้องปรับปรุงบัญชีนะคะเราไม่ต้องปรับปรุงบัญชีนะคะ ดอกเบี้ยจ่ายจะหายไปเพราะว่ามันไปเป็นค่าใช้จ่ายของปีหกสามแต่ที่ยังคงเหลืออยู่คือดอกเบี้ยค้างจ่ายนะคะมันจะยังคงเหลืออยู่เรื่อยๆนะคะ ทีนี้นะคะทีนี้ในวันที่หนึ่งมกราเราไม่ต้องทำอะไรนะคะแต่ในวันที่สามสิบเอ็ดมกราเราก็ต้องปรับปรุงเหมือนกันนะคะยอดหนึ่งเดือนเหมือนกันก็คือเดบิตดอกเบี้ยจ่ายเครดิตดอกเบี้ยค้างจ่าย ดอกเบี้ยจ่ายในปีหกสี่ก็ต้องเป็นของเดือนมกรานะคะ เมื่อสิ้นเดือนกุมภาเราก็ต้องทำการปรับปรุงเหมือนกันนะคะดอกเบี้ยจ่าย สี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ในเดือนกุมภาก็ต้องเป็นค่าใช้จ่ายของเดือนกุมภาจะค้างไปเรื่อยๆจนถึงสามสิบเอ็ดมีนานะคะพอสามสิบเอ็ดมีนา เราก็ จ่ายดอกเบี้ยนะคะเวลาที่เราจ่ายดอกเบี้ยเราก็จะเดบิตดอกเบี้ยค้างจ่ายออกไปแล้วก็เครดิตเงินสดออกไปง่ายๆนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ จบเรื่องดอกเบี้ยค้างจ่ายแค่นี้นะคะเดี๋ยวคุณจะมีใบงานให้ทำส่งภายในวันนี้ไม่เกินสองทุ่ม นะคะมีคะแนนให้นะคะมีคะแนนสะสมให้นะ โอเค นะคะ